สวัสดีครับตอนนี้ก็
โอ้ยคิดถึงพี่เป้จังเลย
พี่เป้คนขี้เหร่กว่าเพื่อนนะครับผมแล้วก็มาช้ากว่าเพื่อนนะครับ
ทนายคะ
ไปนะครับ
คำเมื่อกี้ได้ยินไหมคะมินมินประมาทนี่คุก
หมิ่นประมาทซึ่งหน้าเลยนะครับ
เออมินประมาทซึ่งหน้านี่คุกกี่เดือนปรับกี่หมื่นคะ
พี่พี่พี่มีทอนไหม
ค่าอร่อยหนึ่ง
ทอนร้อยหนึ่ง
เอาตังค์ร้อยนึงเอาตังค์ร้อยนึงมาก่อน
อ๋อ เท่าแก่เนี้ยเพิ่ม
ถึงก็ถึงกันเลยเนาะ
พี่ทนายแลกย่อยไหมคะเดี๋ยวแอนแลกให้
กรรมกรละบัด
มันจะหมดแล้วล่ะครับเดี๋ยว
เอาเรื่องไหนมีข่าวมาว่าพี่
แบงค์ห้าร้อยแอนแลกย่อย
ก็ยังเหลือจากกีเจ็ดร้อยนะครับทนายแลกไปเลยก็ได้
เออจริงเหรอ
นี่เดี๋ยว
พี่ทนายแลกไหมคะแอนแลกให้
เขาส่ง
เดี๋ยวอ่านดูนะครับดู
ส่งมุกให้กัน
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวนะ
ได้เยอะนะนี่
โอ้
เป็นหมื่นพี่รีบมาใกล้ๆกล้องผมหน่อย
อืมได้ไปหน่อย
แลกไว้นะครับ
ผมได้ข่าวว่า
อ๋ออันนี้ไม่ถึง
ตอนนี้ก็คือเหลือ
ถ้า
ถ้าแบงค์ห้าร้อยได้
ถ้าแบงค์ห้าร้อยได้
ถ้าแบงค์เราสองใบไง
แบงค์ห้าร้อยไม่แบงค์ห้าร้อยแบงค์ย่อยนะ
อ๋อไม่มี
ได้หนึ่ง
ก็เหลือไอ้
นึกว่าจะเอาแบงค์
พันสี่ร้อย
จับ
นี่เปเลย
นี่นี่ขนาดขายพริกนะเนี่ย
ได้พันสี่
ขายขายแต่บักพริกแล้วเจ้าเจ้าบ่ขายอันนั้นน้ำเพิ่นจักเทื่อ
ขายหลายอย่างขายขายหลายอย่าง ขอบคุณหลายๆค่ะ
นี่ขนาดขายพริกนะ
เจ้าเจ้าไปเฮ็ดอีหยังอยู่เจ้าคือมาสากว่าหมู่เขาเจ้าถามว่าฮู้บ่ทนายเพิ่นมีธุระธุรังอยู่
ก็ป้าแตนบอกว่าขายของขาย
ผู้ให้แล้วยังซ่าอีกอยู่
ไม่ชามานี่ด้วย
ข่อยละเงิดเจ้าคือกันล่ะโว้ย
อันนี้โลของชามานี่ที่สั่งผ่านน้ำมันมีด้วยนะครับ
สิยกสิยกโทษให้เด้อบางยาเด้อล่ะ
ครับ
บ่ฟ้องแล้วบ่ฟ้องแล้ว
ยกสดฮะ บ่ฟ้องแล้วนะบ่ฟ้องแล้วนะ
ก็เป็นตัวแทนนะคะ
เอาไป
ขอบคุณนะคะขอบคุณหลายๆค่ะ
ที่มั่งมีเขาเลี้ยงข้าวนะครับสั่งเลยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
พี่เป้ก็เพิ่งมา
ถ้าปรึกษาเพิ่นว่าเพิ่นฟ้องได้หลายปานใดเร็วๆเอาคอนเทนต์คอนเทนต์คอนเทนต์
ไปใส่
คอนเทนต์
หา
นี่นี่
เพิ่นเพิ่นแจกเพิ่นแจกเพิ่นแจก
นั่งกินนี่ อันนี้กล่องของใครวะอย่าลืมเด้อ
คือมาแต่เช้าบ่
เพิ่นมาจนแจกเบิดแล้วจนเจ้าคนสุดท้ายเนี่ยเขาได้
นั่งกินนี่ ฝากเค้กครับ
มันบอก
ไปน้ำเอิญเอาเนี่ย
อ๋อแต่ว่าคือเป็น
โอ้ยเขาเจ้าใส่เงินจนเปื่อยไปแล้ว
ผู้เป็นผู้เป็นอัน
เอาเลยกินเลย
อันอันผู้เป็นที่รักแหละ
โอ้ยเนาะ
จีได้จ้างแอดจีดแล้วเนาะหาก่อนเด้อ
จ้างหลายไปนะ
เบิร์ดเฮ้ยเอ้ย
กินเดี๋ยวน้องเฮ้ย
จ้างหลายไปนะ
เบิร์ดนะคะ
ขนมเจียวก่อนอย่างนี้แหละ
ขอบคุณมากนะคะทนายขอบคุณมาก
ครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ไม่ต้องขอบคุณผมบอกแล้ว
เพราะว่า
นั่นพวกคุณครับ
ตอนแรกนะว่าจีเอ็นนะฟ้องแอดชีดนะคะมันมิประมาทจริง
ว่าจะไปที่หน้าบ้านลุงพลเมื่อกี้มันฝนตกไง มันตกไงแล้วใหญ่